ต้องใจเล่นนะทุกคน
กินให้หมดเลยว้าว เช็ดมือด้วยเดี๋ยวกูมา
ยังไม่ได้อัพอันติเออกูรู้ไอ้ห่า เดี๋ยว
ดูบูอ่ะพี่วศ
นี่กูยังไม่ได้อัพอันติเหมือนกันอุ้ยอุ้ยคุ้มกันกูอยู่ไหน โอ้ยใครตาย
ไม่ค่ะครับพี่ โอ้แบงค์โทษ ไม่
โอ้ยเฮ้ยโดนดัน
พี่แบงค์เอา
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเทียน
มึงเจอกู มึงเจอกู
จะเปิดติยิงยับเลยพบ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  ไอ้เหี้ย
มันดันแทงไปด้วยหากิน
บอทอยใจเย็น
พี่แบงค์เอาดิ
บดบดบด มึงอะไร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 ยิงตูดไปยิงตูด
นี่ไง
บดเข้าไปในย่าเขาไม่มีเห็น
ใจเย็นตีไฟ
ไม่ถอยยิงแม่งเลย
พี่ น้ำแล้ว ไอ้ซิว
ตอนนี้มันแล้วบดบดคงกันพี่
มึงจานตีดิมันตีดีกว่า
เอาไอ้ห่าไอ้เหี้ย
ซิวยังไม่มีอันติไม่ใช่นี้
มีแล้วได้แล้วมันได้แล้วนี่
เอาบดบด แทนที่จะกระโดดข้ามกำแพง เอา
นาตยามึงไม่แม่นเลยเมื่อกี้นี่
โอ้ยไอ้
พี่โบ๊ทอะปัดมันหลบเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
ฆ่าได้เออ โทษโทษโทษ
ลมอะไรวะ
เอาเจ้า
เดี๋ยวพี่กำลังไปใจเย็น
ยังกำลังไปมวยขึ้นมา มวยไทยจะสีซีเพื่อคุณ แม่งเราไทยอยู่เท่านั้นนะ
ไม่กลัวหรอก ใจเย็นบด สวย บดไม่สวยแล้วบด โอ้บดมันชนกู โอ้ยเฮีย โอ้ย
มันกี่ตัววะเนี่ย
เฮ้ยอันติดิโอ้ย
เอาซิเอาซิวเอาซิว
โอ้เซลติแทงไอ้หำ
จิวเอาจิวเอา
ถอยมา
อันตัวอะไร เอาอะไรมาหรอใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เอาเทนเลยเอาเทนก็ได้ เอาเทน
เอาทำไมเทน
เอาเทนอีกเอาเทนอีกตัวนึงตายไหม
ตายตายตาย
เมื่อกี้ทำไมเหมือนฝั่งเรามันมีเท่ากันวะแต่พอไปสู้มันเหลือกี่คนเมื่อกี้
มีบอกทั้งสองคน
แรงมาพี่แบงค์ไหว
โอ้อะไรอีกแล้วโอ้ยไอ้เฮียนี่ โอ้
แม่งเนี่ย เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่
กูอีกแล้ว
อย่าดันลึกดิ
เพียงไม่เป็นหรือเปล่าไหมเคยเล่นไหม
ฮะ ไม่เคย
ทำนั้นเรื่องฮีโร่ เตะตัวไหม อย่างชอบคำนี้เลย
ไอ้เฮียมาจากไหนวะมันเด็กกู
แม่งเรียนรู้กับมันซะ
นี่เรียนรู้แล้ว ถอย
เจ๋วจิวเจ๋วมาก
โอ้ยอย่าไปเชื่อซิวมันโง่
มันโง่จริงเนี่ย
ไอ้เฮียไปอติแทงโง่จริง
เมื่อกี้ ไม่น่าอ้อมขึ้นมาเนอะเมื่อกี้ถ้ามันอันนี้มันก็ได้หมดแล้วเนาะ
เกิน
เดี๋ยวไอ้นั่นมันเอาซานิด มันพี่เห็นมันหลบอยู่
มันอยู่ล่างสองอ่ะ
นี่ไงมัน
เดี๋ยวนะโหแล้วพี่อัจฉริยะ
แม่งลุมกลางลุมกลางลุมกลาง
เอาไอ้เฮียเนี่ยมันเก็บกูเอาเลย นี่ นี่เป็นไง
แบงค์ล่อ
ออฟมันหาย
ในบนในบน บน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 แตกบนแตกบนแตกบนแตก
บดมันอยู่ในป่าบด
ไหน
นี่โอ้
เอ้ย
บนแตกบนแตกบนแตก
ช่างมันช่างมัน
ไม่ได้สักเลนด้วย เกิน
โอ้เล่นเกมกันดีๆ
โอ้ก็บอกอยู่บนแตก
ถอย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 
เอาเร็วเลย นั่นมันโดนอยู่นั่นไอ้เหี้ย
โอ้ชิวมึง
มันห้านะน่ะ
เอ้ยเขาคุ้มกันพี่ดิเออได้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยบอลนี่
ไล่ไปก่อน
มันยิงตัวไหนเอ้ยพี่โดนแล้ว
โอ้ โอ้ไม่โอ้ไม่
โอ้ไม่มีใครตายก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ไม่ติด
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายคนเลย
พี่โบ๊ทโดดเข้าไปไม่ต้องโดดเข้าไปก็ได้เมื่อกี้
โอ้ยโดนโดนโดนไอ้ห่ากูโดนแล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
โอ้
ได้แค่กี่บน
โอ้แม่งเอาซุปโพไม่ได้ไอ้ห่า
แบงค์มาลงไปหาไหม
มาก็ได้ บอลมันไปแล้ว
นี่มันมังกร
ถอยเลยพี่วศถอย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  ถอยเลยก็ได้มันไป
นี่เป็นไงเจ็บดิ
มาเหลือมึงคนเดียวละเหลือมึงคนเดียวละ
ไม่รอหรอกไอ้หำ
เอาแรกดิ
อืม
ตีนี้ ลัทธิปลาลัทธิปลา
ลองซาตินะ
อย่าไปกลัว
นี่ไงมันมาแล้ว
นี่โอ้
แล้วทำไมตีคีไม่ตายกันเมื่อกี้
เออ แม่งเอ้ย พี่เปิดอันติแล้ว มึงพวกมึงเตรียมแพ้ได้เลย นี่
นี่เอ้ยพี่แบงค์
โอ้ยจบกุยแล้ว โอ้ไอ้เฮ้ย
วัดกันอยู่มึงกันเมื่อกี้นี่
อยู่นั่นแล้วสู้ได้หรอ
เอาไม่มี skill ดีอะดูดิ
นี่แหละฟาดมันอย่างเดียวเลย
น่าจะเอาเอสน่าจะมีเอสคิวน้อยเยอะเมื่อกี้นี่ ไม่ได้เอาเอสคิวมา
ไม่ต้องมาหรอกมี skill เอาพี่โบ๊ทเดินกลับไปทำไม
บอสถอยบอสถอยพี่กำลังไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปยิงอันติช่วย
ไม่ตายหรอก มึงหิวนี่มั้งมึงมางัดกับพี่หรือเปล่าไม่งัดแล้ว
มาแล้ว อุ้ย
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิหือไหมขี้แตกขี้แตก
เลือดเยอะอยู่
นี่มันใกล้ตายแล้ว
เก๋วเก๋ว
ไม่รอดหรอกโอ้ไอ้เหี้ยลัดกูอีกแล้ว
ทางนี้ทางนี้ โอ้แต่เลือดน้อย
ไอ้เหี้ยลัดกูจังไอ้หำเอาโดนมึงโดนเอ้า มึงมาจากไหนนี่ มึงอีกแล้ว
เฮ้ยแบงค์อย่าพากันไปดิ
เฮ้ยบอมล่างโดนดันนี้ เกิน
ขี้ไม่แตกหรอก
แตกแล้วน่ะเยอะขนาดนั้น ทันแหละ
เดี๋ยวไปตีบนต่อแล้วเรา
ทันไหม
แม่งเงยตัวลงกูกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6
5 6
ล้วงกูแล้วทั้งทีไม่หำ
เอาอย่าเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พี่มันหายแล้วหมดเลย
พี่กำลังฟาร์มคลิปป่าเพื่อเอาเงินไปสู้มันอยู่ แบบเหมือนเคเรียนนั่นไงที่มันฟาร์มป่าทั้งเกมเลย แล้วโผล่ไปท้ายเกมทีหนึ่ง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ไม่ได้อยู่นะ
โอ้ไอ้เฮียแบบนั้นใช่ไหม
เออเฮียนั่นแหละ
ไอ้นั่นน่ะ
นี่พี่เล่นสไตล์มาเลย
เอ้ย
ไอ้นั่นเฮีย
ใจเย็นใจเย็นกำลังเข้าไป
สวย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 
บ้า5 ปี บ้า5 ปีจ้ะ
อ้อมโดนอ้อมโดน
มา
สวย
มา
เป็นไงเป็นไงกู โอ้ไอ้เฮียรัดกูมาแล้ว นี่แหละนี่แน่ เป็นไงเป็นไง double kill double kill
พี่โบ๊ท แทงพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทโอ้คีบแทงมาละไม่เป็นไร
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
มาพี่แทงให้แล้วนี่
พี่ยิงอยู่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 พี่ยิงโอ้
ถอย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 
อู้ผมแต่แล้วเดี๋ยวเอาเคลียร์รามแล้ว
ถอยมาเลย
เฮ้ยนี่
ได้ยุแต่แล้ว
นี่เป็นไงแตกซะแตก เอ้า มึงอะไรนี่เอากูเหรอ
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ตีป้อมตีป้อมพี่แบงค์
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนกูโดนโอ้นั่นไง
เฮ้ยเกินถอยมา
โอ้
เรียบร้อย
เกมพลิกบอลนี่
ไม่หรอกมัน
เทพเจ้าคือตำนาน ของมันอยู่ที่ซิว
เข้ามา
ฮะ
เมื่อกี้ถ้าโบทแทงต่อ ถ้าไม่ถอยนะมันได้ป้อมไปนานแล้ว เฮ้ย มันทำอะไรไม่ได้มันพวกมันโง่
ซิวอะ
พวกมันโง่
พี่ ก่อนเราตีป้อมตรงเนี้ยพี่โบ๊ทแทงแทนคีปก็ได้ คีปเลือดเหลือนิดเดียว
พวกมันโง่มันทำอะไรไม่เราไม่ได้หรอกเดี๋ยวดู
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มังกรเดินไปดูดิ ดีว่ะ
เฮ้ยมันตีว่ะ เฮ้ยมันตีเหรอ มึงตีเหรอ ฮะ
รีบตีดิ ได้โอ้โหรีว่ะ
ไม่เป็นไรถ้าตีตีตีเลย
ไม่ต้องรีหรอกเลือด
เฮ้ยอะไรอะไรมึงพวกมึงอะไรพวกมึงอะไร พวกมึงอะไร
แรงว่ะ
อืม
เฮ้ยมึงยิงกันตีดิโอ้ไอ้เหี้ย โอ้นาตยาเพิ่งมาไอ้ห่า
ช็อกเข้าหลังปาดเทน
อ๋อ
โอ้ดูซิลดิตัวล้วงไอ้สัตว์เสือกไปตัวดันอยู่เลย
อ๋อ
โดนล้วงเฮ้ยมันดันจบได้ปะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
มันดำอยู่ไม่พอหรอก
ซิลมันโง่ดูซิลมันโง่
พออยู่ถ้ามันเคลียร์คลิป
นี่
อืม
เรียบร้อย
ไม่
บอกแล้วมันโง่มันทำอะไรไม่ได้
ไม่ ไม่นะ ไม่โอ้นายทำลงไปนายรู้ไหม
ไอ้เหี้ยนันตยามาช้าเมื่อกี้
นายทำลงไปนายรู้ไหม เอาหายเหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อไง
ได้อยู่แล้ว
พี่ยังบอกโอพีอาร์ดีก็มาตีป้อม
สายเข้าพอดีอ๋อไอ้เหี้ยสายเข้าพอดีเราต่อไปเราต่อไป
นอนดิอ๋อเรายังให้อภัยแล้วเนี่ย
เขาอ้างเขาอ้างนี่
นะขอคีบคนนะจะได้ตัวใหญ่
โอเค
ป้อมล่าง ทันบอกวะ
ไปบดเดี๋ยวพี่ไปช่วยใจเย็น ป้อมไหนแตก
ป้อมล่าง
โบทสู้มันอยู่โบทเพื่อนไป แล้วอะไรอ๋อไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
นี่เป็นไงเป็นไง
ต้องได้ทอยละ
ไม่มีตัวใหญ่เว้ย
ขึ้นหาแดง
เป็นไงมันโดนมันโดนไอ้หำ มึง
เย็นเย็น พี่แบงค์เย็น สวย
ใจเย็นๆหนอใจเย็นๆหนอ
เฮ้ยตอนนี้มันอยู่นี่ตอนนี้มันอยู่นี่
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอันติเออเออ
ใครซานิ
เออนี่เป็นไงตอนกูตอนนี้กู
มีแรปไปแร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 ป
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว กูอีกแล้ว
ไอ้บ้า 5 วิ5 วิแบงค์
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
อ้อมไปลุยคุยเสียเวลา
ปั๊บ
โอ้ไม่ skill หนึ่งวะเมื่อกี้นี่
เฮ้ยพี่เลิกกันหมดแล้ว
พี่โบ๊ทแทงป้อม เฮ้ยให้คีบแทงก็ได้
ไอ้นี่พี่ดูตีดูดเลือดมันตีป้อมไหม
ตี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 
โอ้ตีป้อมด้วยเฮ้ยมันเข้าพี่ไอ้ห่า
ตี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 ป้อมอย่างเดียวเลย
ตีป้อมตีป้อมหมด เออชนะแล้วนี่ไงอาเชียของกู